คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพามาเล่นเกม Bakery Bonanza นะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายกันก่อนดีกว่าคร่าวๆนะคะ สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์scatter นะคะ เป็นรูป Bakery Bonanza นะ ต่อไปสัญลักษณ์ไฟเป็นรูปหมวกเชฟนะ สัญลักษณ์ที่แพงที่สุดของเกมนี้ก็เป็นเค้กนะคะ เค้กก้อนโตเลย ตามด้วยเค้กอะไรแยมสตรอเบอรี่นะคะ โอเคครัวซองนะ ต่างๆ รองลงมาเลยทุกคนประมาณนี้นะทุกคน โอเค ไปดูในเกมกันเลยดีกว่าเกมนี้ซื้อ future ได้ด้วยนะ วันนี้น้องแนทพกทุนมาที่ 10,000 ทุกคน โอเค มาไล่ bet กันเลยตามสูตรของหนูนะ จัดปุยรุยไป เกมนี้ซื้อ future ได้ด้วย scatter ลง 4 ตัวเนาะถึงจะเข้า free game นะคะ โอเคค่ะ จัดไปเลยนะคะ เหลืออีก 26 หมุนเปิดเทอร์โบไปด้วยเลย ข้างล่างมันจะเป็นตัวคูณด้วยนะที่รัก โอเคปะ ไปกันต่อ อยากได้เค้กเต็มจอ มีใครเคยได้เค้กเต็มจอไหมคะทุกคน โอเคปะอุ้ยอยากได้เนี่ย ขนมอะโอ้โดนัท โดนัทหรือเปล่า โดนัทสีชมพู ลุ้นอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้โห สวย อันนี้ครัวซองนะคะลุ้นหัวใจ โอ้โห ไม่ได้ อันแรกก็ไม่มานะ มากระรองแถวแรกก็ไม่มา มากระรองแถว3ลงมา โอ้โห ไม่ลงนะคะทุกคน ไม่เป็นไรปะ ค่อยๆไล่ bet กันไปเลย เนี่ย ขอสีเขียวๆ ปึ๊บ อุ้ยมานะ เปลี่ยนเป็น Y สิอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ เปลี่ยนเป็น Y ลุ้น2แถวหน้าให้เหมือนกันมา มากระลองเค้ก อุ้ยสวย คูณ4ได้มา264ทุกคน โอเค ยังไหลต่อ ยังไหลต่อ โอเค ครัวซองจัดปุยรุยไป โอ้ยังไหลอยู่ ลุ้นอะไรมากระลองหรือว่าโดนัทก็ได้ โอ้โห โอเค ได้รางวัลก้อนโตมานะคะ ได้มา339ทุกคน สวยอยู่นะ สวยอยู่ สวยอยู่ ไล่ bet กันไปก่อนนะ ดูที่ free game จะลงหรือเปล่า หรือว่าเราจะได้ซื้อนะ ลองไล่ bet ไปก่อน อุ้ย scatter ค่ะ ตัวเดียวเองทุกคน มา ครัวซอง ปึ๊บ โอ้โห โดนัทนะ โอเค เค้กยังจ่ายอยู่ ไม่ลงนะ โอเค เหลือ5หมุนสุดท้ายเดี๋ยว อู้ เค้ก มันน่าจะไปอยู่แถวหน้าๆเนาะ ตัวแพงๆน่ะ โอ้โห ไปอยู่แถวหลังหมดเลย โอเค ไป bet ยี่กันก่อนดีกว่าสัก30หมุนนะคะไป มาเลยอีก กี่หมุนเอ่ย 26 หมุนดูสิ อุ้ย หัวใจ ปึ๊บ ไม่ลง โอเค ไปกันต่อ ปึ๊บ ไม่ได้ สวย อุ้ย หัวใจจ่ายต่อสวยมาก สามเหลี่ยม โอเค ได้อยู่ ปึ๊บ มากระลองไม่ลงแถว3 โอเคเหลืออีก19หมุนนะคะกับ bet ยี่นะโอ้โหไหลเป็นน้ำบอกเลยจังหวะนี้ โอเคหัวใจจ่ายต่อ สามเหลี่ยมแถว3โอเคสวยลงมาพอดีเลยนะ สีเขียวลงไหมไม่ลง โอเค สวยค่ะ สามเหลี่ยมแถว1อุ้ยมานะ หัวใจแถวกลาง ไม่ลง โอ้คูณ8โอ้ scatter ลง3ตัวติด สองหมุนติดเลยแต่ไม่มี4ตัว โอเคค่ะ bet ยี่อีก3หมุนสุดท้ายนะทุกคนโอเคสวย อะไรอีกได้มั่งเนี่ยสีเขียวไม่ได้ โอเค ทุกคนเคยได้คูณสูงสุดเท่าไหร่คอมเมนต์บอกแนทได้นะ เคยได้ตรงนี้คูณสูงสุดเท่าไหร่ โอเคไป bet ต่อไปเลย bet 30นะคะไป ปึ๊บ สีเขียวลงมาไม่ลงนะ โอเค ยังไงเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ยโอ้โหไม่มีตัวจ่ายทุกคน ว้าวเก่งมากแม่ ถ้าไม่เข้า free game ถ้าซื้อเราต้องจ่ายนะแบบเนี้ย หัวใจ โอ้โห หัวใจสวยมากลุ้นอะไรเอ่ย ปรับ โอ้โหลายไม่ค่อยสวย โอเคเหลืออีก13หมุนสุดท้ายนะคะกับ bet 30นะคะที่รัก โอเคไปกันต่อ วันนี้พกทุนมาที่ 10,000 นะวันนี้น้องแนทจะได้กำไรหรือเปล่าอยู่กันที่เกม Bakery Bonanza ของค่าย PG นะคะ อุ้ยเค้ก เสียดายอ่ะโอเคสีเขียวจ่ายต่อนะ ลุ้นครัวซองแถว1ปึ๊บโอ้อันนี้ได้อยู่ ครัวซองไม่ยอมลงนะ เหลืออีก2หมุนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาเพิ่ม bet กันเลย ไป bet 40ดีกว่าโอ้โห scatter เนาะ ถ้ามันเอา scatter แค่3ตัวนี่เข้า free game ประมาณ 3-4 รอบแล้วนะ <laughs> ลงมาแต่3ตัว3ตัวไม่ยอมลงมา4ตัวสักทีหนึ่ง สามเหลี่ยมโอ้โหหัวใจลงมา โอเคสวย เปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยมได้ไหมปึ๊บโอ้โหไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้สิโอ้โหจะเปลี่ยนเป็นวายอยู่แล้ว ปึ๊บ โอ้เค้กไม่ได้ โอเคตอนนี้อยู่ที่ bet 40นะคะเหลืออีก14หมุนสุดท้ายแล้ว มาหัวใจลงมาได้ไหม ไม่ได้ ใจร้ายมากแม่ โหคูณเบา โอเค8หมุนสุดท้ายแล้วไป bet 50กันอีกหน่อยดีกว่า คูณ4โอ้เบาครัวซอง มากระลองจ่ายต่อ เค้ก เฮ้ยมากระลองสวย ปึ๊บโอ้นึกว่าจะไหลนะโอเคได้มา238โอ้โหคูณ10แล้วเมื่อกี้นี้ โคตรสวย โดนัทโอ้สวย อุ้ยเค้กโอ้โหของแพง ลงยากลงเย็นบอกเลยโอ้โห scatter ลงอีกตัวหนึ่ง แต่ก็ยังขาดอีกตัวหนึ่งอยู่ ลุ้นอะไรได้บ้างนี่โอ้โหไม่ได้เลยนะ ไป bet 50กันดีกว่า30หมุนครับจัดปุยลุยไป โอ้อย่าว่าวหลาย โอเคสีเขียวสวยอยู่นะขอชมพูแถวกลางหัวใจน่ะ ไม่ลงทุกคน โอเคหัวใจจ่าย อูอยากได้เค้กอะ สามเหลี่ยม ไม่ลง โอเคตอนนี้เหลืออีก11หมุนเองนะกับ bet 50ทุกคน ต่อไหมไม่ต่อ อุ้ย หัวใจโอ้โหหัวใจแถว3ที่ไม่ใช่แถว1ลืมบอกแถวนะมันเลยมาผิดแถวนะ สีเขียวลงไหมอู้หัวใจจ่ายต่อสวยมากขอสีเขียวหน่อยได้ไหม โอ้โหอุ้ยยังได้อยู่ วายอย่างนี้ได้ใช้นะได้ใช้สีเขียวจ่ายต่อโอ้โหเค้กก็ได้นะโอเคดอกนี้ได้มา 1,000 เลยทุกคนต่อไหมต่ออยู่ยังไหลอยู่นะวายแถว2หัวใจได้ใช้ สวยมากโดนัทแถว3โอเคอุ้ย scatter ขัดตัวเดียวทุกคน ลงเถอะ โอ้โห โอ้ my god ลงหรือเปล่าไม่ลงนะโอ้โหแต่ได้เงินรางวัลก้อนโตมา 1,600มา ลุ้นอะไรได้บ้างสามเหลี่ยมโอ้โหไม่ลง ครัวซอง ปึ๊บไม่ลงอ่ะโอ้โหเป็นโดนัทเฉยเลย มายังไงต่อสิ โอเค คูณเท่าไหร่แล้วปึ๊บ ไม่ไหลนะ ลองซื้อเลยดีกว่าปะ ลองซื้อ bet 10ไม้หนึ่งสิ อู้ scatter ลง5ตัวเลยหนูว่ามันต้องจ่ายแล้วปะ <laughs> scatter ลงเยอะเกินมา โอเคไป ได้มา12หมุนนะคะ โอเคดอกแรกว่าวไป โอเคสวย โอเค ครัวซอง โอ้ยยังได้อยู่หนูนึกว่าไม่ได้ โอเคเหลือ9หมุนแล้วนะตอนนี้คูณ12ละโอเคสีเขียวจ่าย สามเหลี่ยมแถว1ไม่ได้ไม่ลง หัวใจจ่าย ปึ๊บ อุ้ยสวยอยู่มาอุ้ยบวก1 free spin ทุกคนโอเคบวก2เลยสวย โอเคอันนี้ซื้อไม้ bet 10นะไม้ละเท่าไหร่เอ่ย750หรือเปล่าน่าจะใช่ เขียวจ่าย ปึ๊บโอ้โหโอเค จ่ายน้อย อุ้ยสวยอันนี้สวย ปึ๊บโอ้โห คูณ33แล้วทุกคนเหลืออีกกี่หมุน7หมุนนะ มากำไรต้องมาแล้ว เรายังขาดทุนอยู่นะทุกคนยัง ต้อง750นะ ขอดอกที่จริงใจสักดอกนึงซิมาเอาแบบทีนึงให้ได้กำไรไปเลยอะ โอ้โห2หมุนสุดท้ายแล้ว เปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยมโอ้ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่สามเหลี่ยมโอ้โหขาดทุนมั้งเนี่ยไม้นี้ ใช่เลย โอ้ได้มา420เองขาดทุนนะไม้นี้ลองมาเพิ่มเบ็ดซื้อกันดีกว่า โอเคมา bet 30สิมาเท่าไหร่วะ2,200โอเคจัดไป โอเค scatter ลง4ตัวนะได้มา10หมุน อันนี้ไม้ bet 30แล้วนะทุกคน จะจ่ายไหมจะจ่ายหรือเปล่า โอ้ว้าวไปแล้วดอกแรกอย่างวะเลย หัวซองฉันหายไปไหนนะแถว2หัวใจไม่ได้หูสลับกันหมดเลย หูว่าวน่าเกลียดมากแม่โอเค หัวใจจ่ายแถมได้ อันนี้มา2อันนะ free spin โอ้ว่าวเก่งมาก เบเกอรี่ฉัน หัวใจจ่ายมากลองแถว1มาไหมไม่ก็สามเหลี่ยมโอ้โห ตัวที่จ่ายไม่มาเลย โอเคได้บวก1 free spin มา เหลือ2หมุนสุดท้ายแล้วไม่น่ารอดทุกคนไม้นี้จ่ายน้อยกว่าไม้แรกอีก โอ้น่าเกลียดจัดเลย โอ้โห เกิน130ไม้2มา2ได้มา130กุมขมับเลย โอเคจัดไปไม้3,700มาอีกไม้หนึ่ง จะจ่ายหรือเปล่าไม้นี้ถ้าไม่จ่ายเราต้องเลิกแล้ว <laughs> ไม่ไหวทุกคน โอ้เกลือเกินเกม เกลือเกาะเลยต้องไปล้างไตและแบบเนี้ย โอเคบวก2 free spin มาเป็น10หมุน ไม่จ่ายอู้เค้กไม่มาเนาะตัวแพงแถวหนึ่งน่ะ โอเคสีเขียวจ่ายสวยมากลุ้นอะไรได้อีกปึ๊บสวยอยู่ขอหัวใจแถว3โดนัทแถว1โดนัทมานะ หัวใจแถว3ปึ๊บโอ้โหนึกว่าจะมาซะแล้ว ไม่มานะทุกคน ไม้นี้ทำทรงไหลดีอยู่แต่ว่าไม่รู้จะจ่ายหรือเปล่านะโอเคบวก1 free spin มานะคะแล้วอีก7หมุนเองที่รักจ่ายหน่อยเถอะนะ <laughs> ขอร้อง โอเค6หมุนสุดท้ายแล้วนะ โอเคอันนี้จ่ายหัวใจกับหัวหัวซองจ่ายลุ้นสามเหลี่ยม ไม่ได้ เป็นอะไรก็ไม่รู้นี่สีเขียวนี่ โอเคอันนี้สวย เค้ก แถวหนึ่งปุ๊บอุ้ยยังมา อุ้ยเค้กสวยอู้ดอกนี้ได้มา 2,700 อู้ขนาดเค้กน้อยมาแค่ไม่กี่ก้อนเองนะเนี่ยตัวแพงทุกคนได้มา 3,330 สวย โอเค2หมุนสุดท้ายโอ้ขอเค้กที่จริงใจอีกนิดนึงได้ไหมโอ้โคตรสวยเลยบอกเลยเมื่อกี้นี้ ไม้นี้ ไม้ละ 3,000 กว่าใช่ไหมโอเคไม้นี้ได้กำไร ไม้ละเท่าไหร่นะแนทดูแป๊บหนึ่งโอเค 3,700 ได้กำไรอยู่โอเคแนทเลิกเลยแล้วกันขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไรนิดหน่อยใช่ไหม 4,000 <laughs> ยังได้กลับมาอีกนิดนึงนะโอเคทุกคนวันนี้ถ้าใครชอบนะคะแนทฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์เข้าไว้ได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ